โดยเฮลิคอปเตอร์นะครับ ตอนนี้เราก็จะเริ่ม ช่วงเวลาที่หน้าฤดูมรสุมนะครับมีฤดูมรสุมเนี่ยทางจังหวัดสงขลาเราจะมีการป้องกันยังไงบ้างครับ เกี่ยวกับเรื่องนักท่องเที่ยวที่จะลงมาเล่นน้ำในช่วง
การแจ้งเตือนพื้นที่ที่จะเล่น
นะครับ
ครับขณะนี้ก็ จากสถานการณ์นะครับทุกท่านจะเห็นว่า
นะครับนักท่องเที่ยวสองคนที่ลงไปเล่นนะครับ
ที่รับผิดชอบที่มีเครื่องไม้เครื่องมือพร้อมนะครับในขณะนี้ก็ได้ประสานไปครับ
นักท่องเที่ยวนะครับเนื่องจากว่าบริเวณที่ได้แจ้งมา ทางบกนะครับซึ่งเป็นทีมแพทย์นะครับก็ได้เตรียมการช่วยเหลือแพทย์อาจจะขออนุญาต ผู้บรรยาย
ครับสวัสดีครับ
บรรยาย
การเนี่ยก็จะ เรียกหน่วยกู้ชีพที่ใกล้ที่สุดนะครับที่ใกล้ที่เกิดเหตุนะมาที่จุดที่เกิดเหตุเพื่อมาสุดท้ายก็ สั่งให้หน่วยที่เกี่ยวข้องนะเคลื่อนย้ายผู้ป่วยไปยังโรงพยาบาลที่การขึ้น ในการปฏิบัติการครั้งนี้ก็จะมีทางโรงพยาบาลฐานทัพเรือสงขลานะครับซึ่งเป็นโรงพยาบาลที่อยู่ในพื้นที่ในหน่วยทัพเรืออยู่แล้วเนี่ยเป็นหน่วยแรกที่เข้ามานะครับแล้วก็มีหน่วยสมาคมร่วมใจกู้ภัยของสงขลานะที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยก็มาในที่เกิดเหตุนะครับซึ่งตอนนี้เราจะเห็นว่าทางทีมได้ลงไปรับนะครับโดยใช้สไปนอลบอร์ดนะครับหรือเปหามนะครับรับผู้ที่บาดเจ็บมาณจุดที่เพื่อจะทำการคัดแยกและก็ปฐมพยาบาลนะครับ
ในการคัดแยกนี่เราจะดูลักษณะยังไงบ้างครับว่าแบ่งแยกว่าคนเจ็บหนักเจ็บน้อยหรือหายใจไม่หายใจหรือเปล่าครับหรือยังไง
ครับในการช่วยผู้ช่วยผู้ป่วยที่จมน้ำก็คือหลักดูเรื่องของการรู้สึกตัวไหมถ้าทำให้รู้สึกตัวเนี่ยก็ต้องที่การ ซี พี อาร์ ด้วยนะครับให้เห็นว่าการช่วยเหลือโรงพยาบาลไหนสามารถมีศักยภาพในการรับผู้ป่วย
นี้ถ้าจะหนักใช่ไหมครับพี่ครับถึงต้องปั๊มหัวใจกันนะฮะ
ใช่ใช่ครับ ครับก็เราดูการสาธิตการปั๊มหัวใจนะ
ครับ
แสดงว่าระยะเวลาเนี่ยเป็นเป็นสิ่งสำคัญถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ช่วยให้หลบทางนะครับเพราะว่าเวลาเป็นสิ่งสำคัญนะครับ หลังจากนี้เมื่อคุณขึ้นรถเสร็จเรียบ สำหรับสถานการณ์แรกนะครับการช่วยเหลือผู้ประสบภัยสถานการณ์นะครับว่า มี เรือนักท่องเที่ยวนะครับชื่อไทยสมุทรนะครับ
ได้ไหม
อ่า
ตามแผนการค้นหาบินเข้าไปสู่ตำบลที่ที่ได้รับแจ้งเพื่อทำการค้นหาอย่างรวดเร็ว
ดำเนินการค้นหาโดยให้เรือหลวงกระบี่เป็นผู้ควบคุมการ
อากาศยานนะครับ เนื่องจากว่ามันเป็นพื้นที่ไกลฝั่งนะครับ
ตอนนี้บินมาคาดว่าจะเจอแล้วนะครับเจอกลุ่มผู้ประสบภัยนะครับ
และในขณะเดียวกันนะครับป้องกันจังหวัดก็ สถานการณ์ตอนนี้นะครับ นักบินได้แจ้ง นะครับนักบิน
ตกภัยนะครับ
สำหรับสิ่งหนึ่งที่สาธิตให้ดูนะครับ ถึงการใส่ชูชีพนะครับ เรือลำนี้นะครับขึ้นตรงต่อสำนักงานบริหาร
ต่างๆก็กำลังเข้ามาช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะครับ โดยเรือได้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวในเฟสต่อไปเนี่ยก็
ศุลกากร สองท่านนะครับปฏิกิริยานะครับทำให้ไฟสามารถติดนะครับ
ตอนนี้เรือหลวงเทพาได้ปล่อย
จะมีหน่วยแพทย์นะครับ มีข้าราชการเหล่าแพทย์นะครับ เพื่อเตรียมรับสถานการณ์เหล่านี้อยู่แล้วนะครับ ภาพที่ท่านได้เห็นนะครับเรือยางได้ทำการช่วยเหลือผู้ประสบภัย สำหรับ การ
น้อยจะสามารถจะเดินได้รู้สึกตัวได้ ตรงนี้ก็คือเวลาช่วยเหลือพยาบาลเป็นผู้ที่บัญชาการนะครับในการดูแลผู้ป่วยก็จะมีการประเมินทั้งการหายใจนะครับเรื่องของการหายใจชีพจรนะครับ ไวตัลไซน์หรือว่าสัญญาณชีพทั้งหมดการรู้สึกตัวก็ดีบาดแผลเลือดก็ดีหลายๆอย่างเนี่ยดูประกอบกันนะที่เป็นคนบัญชาการเนี่ยต้องจัดการตรงนี้ให้ได้ส่วนคนที่ดูแลก็รับสาวรับรับออเดอร์จากผู้ที่บัญชาการเหตุการณ์
ไหนบ้างครับ
ในทีมทั้งจังหวัดเนี่ยจะมีทั้งโรงพยาบาลทุกแห่ง
เป็นสีแดงคันไหนสีเหลือง
กับถ้าแดงเหลืองต้องไปกับรถพยาบาลนะครับแต่ถ้า ส่วนหนึ่งของมูลนิธิเนี่ยก็จะมีทีมกู้ภัยร่วมอยู่ด้วย
ตอนนี้ท่านผู้เกียรติเราหันมาดูที่จอดรถนะครับจะเห็นรถพยาบาลรถกู้ภัย ยังมีมากกว่านี้ใช่ไหมครับรถ
ทั่วทั้งจังหวัดในศูนย์นเรนทรสามารถ
เทศบาลนครหาดใหญ่นะครับ
มีทั้งการปฐมพยาบาลการดูแลระหว่างนำส่งหน่วยเทศบาลหนองช้างด้วย คือบางครั้งหน่วยเนี่ยเวลามาในขึ้นอยู่กับเหตุการณ์ถ้าไม่พอเนี่ยทางศูนย์นเรนทรก็จะขอมาถึงขอทางวิทยุมาว่าหน่วยที่จะต้องเข้ามาช่วยเหลือได้เพราะแต่ว่าสุดท้ายจะต้องอะไรกับสี่คนแล้วก็คนขับรถหนึ่งคนพร้อมวิทยุสื่อสาร
แต่ ทั้งนี้แล้วแต่
ฉุกเฉินป่วยไข้ตกบันได
การฟรีนะฟรีหมดเลยเพราะว่าทางหน่วยที่ออกปฏิบัติการเนี่ยจะเบิกจากศูนย์จากสถาบันการแพทย์ฉุกเฉิน
ครับตอนนี้ผู้ป่วย นะครับสีแดงสีเหลืองบาดเจ็บรักษาชีวิตนะครับ
ท่านที่เห็นแล้วก็ เราในฐานะประชาชน และที่สำคัญนะครับสำหรับผู้ปฏิบัติงานในทะเลนะครับเน้นย้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับ สมควรที่จะ
มีเสื้อชูชีพ
ถูกต้องครับควรสวมเสื้อชูชีพไว้ตลอดเวลา
เรือประมงเรือประมงต้องมีไหมเสื้อชูชีพ
ต้องมีครับตอนนี้ก็มี
แต่ส่วนใหญ่
ท่องเที่ยวก็มี
ปฏิบัติงานไม่ไม่ได้ใส่กันนะ
จบเฟสสองนะครับขออนุญาตขอเสียงปรบมือนะครับให้กับเจ้าหน้าที่ผู้ลาดตระเวนครับ
ครับลำที่สี่เป็นทางซ้าย ด้วยความเร็วของเรือเนี่ยก็อาจจะใช้เวลานานหน่อยนะครับอาจ
อากาศยานจึงจำเป็นต้องบินค้นหาก่อน
ครับแล้วอยู่บนเครื่องบินเนี่ยมองลงมาเนี่ย เห็นยากนะครับอย่างเคยเห็นว่าเครื่องบินต้องบินลงมาต่ำมากนะครับเพื่อจะเห็นผู้ประสบภัยหนึ่งคนนะครับอยู่ในทะเล
ก็ได้มีการสั่งการนะครับจาก กระบี่ control นะครับ
ครับตอนนี้เฮลิคอปเตอร์ขึ้นบินนะครับขึ้นจากเรือกระบี่แล้วนะครับ ท่านบอกว่าเอ๊ะทำไมบินไปทางโน้นแล้วผู้ประสบภัยอยู่ทางนี้นะครับตอนนี้ในการขึ้นบินเนี่ยก็ต้องดูทิศทางลมนะครับ
สังเกตนะครับ
ชุดปฏิบัติการพิเศษเจ้าหน้าที่กองทัพบกโดดลงมาแล้วนะครับกระโดดลงมาแล้วนะครับ ครับอันนี้เราเราเรียกตำแหน่งนี้ว่านักว่ายน้ำไม่ได้นะครับว่ายเข้ามาช่วยผู้ประสบภัยนะครับพอก็เห็นว่าค่อยๆหย่อนลงมาแล้วนะ จากภาพคมตีหัวฟูหมดนะฮะ ตรงนั้นมีแรงเจ้าหน้าที่ที่ได้รับการฝึกฝนมาเป็นอย่างดีนะครับถึงจะ ตอนนี้ประคองกัน นะครับแล้วก็ทางเฮลิคอปเตอร์ก็ทำการดึงผู้ประสบภัยและนักว่ายน้ำขึ้นไป
ได้ยินเสียงเกิดอันตรายกับนักว่ายน้ำ
ครับ ต้อง balance นะหนักเลยนะครับบางท่านเห็นว่า
ว่ายไปเล่นก่อน
ช่วย เหมือนง่ายในการปฏิบัติการเพื่อการให้การช่วยเหลือพี่น้องประชาชน
ครับณตอนนี้เนี่ยเฮลิคอปเตอร์ก็ได้ช่วยเหลือผู้ประสบภัยเรียบร้อยแล้วนะครับขอเสียงปรบมือด้วยครับ โอทูครับผม
อาปรบมือนะครับให้กับ ครับขอเสียงปรบมือให้กับเฮลิคอปเตอร์กู้ชีพนะครับเป็นคอปเตอร์ทางทหารนะครับปฏิบัติการทางทหารก็ได้ช่วยกู้ภัยก็ได้
สำหรับนักบินนะครับที่